ตาลโตนดก็คือจากชุมชนนี่เลยครับ เรามีวัตถุดิบในชุมชนหนองขาวที่สดใหม่จากต้น นี่ครับ ความหวานความหอมมันจะนุ่มละมุนได้กลิ่นควันไฟแล้วก็ไม้พยอมจากกระบอกไม้ไผ่นะครับ ถ้าท่านใดเดินทางมากาญจนบุรีบอกเลยว่าไม่ชิมถือว่าพลาดนะครับ
ยอด สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมอยู่กันที่ ATOM ITIM ข้าวไรซ์เบอร์รี่ทุกคนของดีจังหวัดกาญจนบุรีเลยวันนี้ผมอยู่กับพี่อะตอมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ จุดดีจุดเด่นของร้านเราพี่อยากนำเสนอ
อันนี้จะเป็นร้านกาแฟชื่อว่าร้านกาแฟเครือข่ายชุมชนคนเมืองกาญนะครับ เราจะเน้นวัตถุดิบของกาญจนบุรีเป็นของสินค้าชุมชน
ครับ
กาแฟจะเป็นโรบัสต้านำมาจากอำเภอทองผาภูมินะครับตำบลชะแล เอาลงมารวมกับน้ำช่อดอกตาลโตนดของชุมชนบ้านหนองขาวอำเภอท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับ ก็จะเป็น signature ของที่ร้านนะครับอเมริกาโน่น้ำตาลโตนดแต่ถ้าท่านใดไม่ชิมกาแฟไม่ดื่มกาแฟเราก็จะมีน้ำอัญชันตาลโตนดความหอมความสดชื่นจะกลมกล่อมลงตัวนะครับ ถัดมาเราก็ยังมีไอศครีมจากข้าวไรซ์เบอร์รี่
ครับผม signature ทุกคน
ใช่บอกเลยว่ามาร้านนี้ถ้าไม่ได้ชิมไอศครีมข้าวไรซ์เบอร์รี่ถือว่ามาไม่ถึงชุมชนกาญจนบุรีนะครับ ก็เป็นไอศครีมจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ออร์แกนิกของชุมชนในจังหวัดกาญจนบุรี เรานำมาผสมให้กับเข้ากับเนื้อไอศครีมที่มีความหวานน้อยเหมาะกับคนรักสุขภาพนะครับ ก็
แล้วถ้าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่งานการ
หอมกลิ่นกาญใช่
หอมกลิ่นการ หลังจากจบหอมกลิ่นการพี่อะตอมขายที่ไหนบ้างครับ
หอมกลิ่นกาญหลังจากจบหอมกลิ่นกาญนะครับ ก็จะมีวันพุธตอนเย็นที่โรงงานกระดาษแห่งนี้นะครับช่วงเย็นๆนะครับ
แห่งนี้เลย โรงงานกระดาษนะทุกคนพิมพ์ Google Map เลยโรงงานกระดาษ
โรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรี
โอเคเจอกันได้นะครับ
ใช่
ก็รสชาติอยากให้พูดถึงรสชาติหน่อยพี่
รสชาติมันจะเป็นความมีกะทิแล้วก็ผสมกับเม็ดข้าวที่เป็นเม็ดๆเหมือนแบบได้เคี้ยวข้าวไปในตัวเลยนะครับ พูดอาจจะไม่เห็นภาพเราต้องชิมกันเลย
ครับ เอาแล้วสินี่เราก็บอกว่าเราคนบ้านแพ้วอ่ะเราจะคุ้นชินกับไอติมกะทิ นะฮะแล้วก็น้ำตาล มะพร้าวแต่วันนี้เราเจอตาลโตนดเราเจอไอติมข้าวไรซ์เบอร์รี่
ใช่
อันนี้นะครับพี่
ลองชิมก่อน
มันก็จะเหมือนกินไอติมกะทินะพี่แต่มันจะไม่หวานเจี๊ยบเลยนะ
ใช่ ใช่แล้ว
มันจะเป็นแบบความหวานแบบบางๆ
ใช่เพราะว่า
แล้วก็จะมีความหอมของข้าว
ใช่แล้ว
ครับ
เพราะเราคำนึงถึงเรื่องของคนรักสุขภาพที่อยากจะทานไอติมแต่ว่ามีความรักสุขภาพไม่อยากได้หวานมากเราก็เลยทำเพื่อคนรักสุขภาพมากขึ้น
เพราะว่าบางทีคนกินไอติมเนี่ยจะกลัวความหวาน
ใช่แล้วครับ
เราก็เลยเอาตัวนี้มา แบบเขาเรียกว่ามากลบเกลื่อนความหวานโดยใช้เป็นข้าวเพื่อสุขภาพก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่
ใช่แล้วใช่แล้ว
ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคุณประโยชน์นะฮะสำหรับคนที่ ชอบกินไอติมแล้วก็รักสุขภาพด้วย มาร้านนี้ผมบอกเลย ไม่ ผมก็ไม่เคยเจอนะนี่ครั้งแรกเหมือนกันหายากมาก
ได้มีโอกาสก็ถ้ามีโอกาสเดินทางมากาญจนบุรีก็อยากให้มาอุดหนุนสินค้าชุมชนของคนกาญจนบุรีนะครับเพื่อเศรษฐกิจจะได้หมุนเวียนในเศรษฐกิจฐานรากของกาญจนบุรีเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ยังมีสินค้าอีก2ชนิดที่อยากจะบอกนะครับ
โอเคครับพี่มีอะไรบ้างครับ
นี่ก็จะเป็น
นำเสนอได้เลย
น้ำช่อดอกตาลโตนดก็คือจากชุมชนนี่เลยครับเรามีวัตถุดิบในชุมชนหนองขาวที่สดใหม่จากต้น นี่ครับความหวานความหอมมันจะนุ่มละมุนได้กลิ่นฟันไฟแล้วก็ไม้พยอมจากกระบอกไม้ไผ่นะครับถ้าท่านใดเดินทางมากาญจนบุรีบอกเลยว่าไม่ชิมถือว่าพลาดนะครับ
ยอด เดี๋ยวคนบ้านแพ้วเนี่ยจะขับหาแล้วทีเดียวขับหา
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง มาเลยอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น เส้นบะหมี่จากข้าวไรซ์เบอร์รี่
อุ้ย ไอติมข้าวไรซ์เบอร์รี่ผมว่าว้าวแล้ว
ยังไม่พอใช่แล้วเราพัฒนาต่อยอดชุมชนมาเป็นเส้นบะหมี่จากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ เรานำส่วนผสมของแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่เอาไปผสมในเนื้อ แป้งที่มีส่วนผสม เราก็มาหมุนมาบดเป็นเศรษฐกิจชุมชน
โอ้
ตรงนี้เราได้รับการสนับสนุนจากทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมีธนาคารออมสินโครงการยุวพัฒน์รักถิ่นแล้วก็มหาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐภาคเอกชนร่วมกันนะครับเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนพูดอาจจะไม่เห็นภาพนะครับเรายังมีบริการอยู่ที่ร้านฟู้ดทรัคอยู่ด้านหลังนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือนายหนวดมีเส้นบะหมี่ไรซ์เบอร์รี่นะครับ ก็เจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวนายหนวดก็จะเจอเส้นไรซ์เบอร์รี่ชุมชน
ก็คือพูดง่ายๆนะพี่ว่าร้านค้าที่เราเห็นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ถ้ามีงานการในกาญจนบุรีอ่ะก็จะเจอ
ใช่ ก็จะเจอร้านครับ
อ๋อ ก็เป็นว่านะฮะเดี๋ยวผมให้พี่อะตอมเนี่ยฝากร้านกับ ทางช่องวัยรุ่นบ้านแพ้วเลยแล้วก็ถ้าใคร
ได้ครับ
ขี้เกียจตามหาเดี๋ยวผมจะลงพิกัดไว้ให้ว่าอยู่ตรงไหนวันไหนเวลาไหน
ได้ ได้
ใต้คอมเมนต์
โอเคก็ยังไงก็ฝากร้านกาแฟเครือข่ายชุมชนคนเมืองกาญนะครับก็จะมีสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนของคนกาญจนบุรีอีกมากมายนะครับได้สนับสนุนกัน ก็จะเจอรถสองแถวไม้โบราณนะครับสีเขียวขาวนะครับทะเบียน 5070 นครราชสีมานะครับก็ถ้าเจอตรงนั้นก็จะเจอน้องอะตอมแล้วก็สินค้าของชุมชนกาญจนบุรีนะครับก็ถ้าเดินทางไม่ถูกเดี๋ยวเราจะ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
ด้านล่างคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวมีโอกาสผมจะตามไปถ่ายที่รถพี่
ได้เลยครับด้วยความยินดี
เพราะว่าผมเร่งหลายรอบแล้วไม่มีโอกาสสักทีรถคลาสสิกจริงทุกคนผมเห็นรูปแต่ผมไม่อยากโชว์รูปไงผมอยากไปเจอตัวจริงแล้วเราก็ทำแบบตัวจริงเลย
ใช่ รออีกไม่นาน
ใช่ครับ
ก็จะได้เป็นรถฟู้ดทรัคเลยยังไงก็ฝากสินค้าชุมชนคนกาญจนบุรีด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไว้ด้วยแถว Channel ด้วยครับทางช่องทางแฟนเพจ TikTok YouTube สำหรับวันนี้นะครับผมก๊อฟลุยครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ